สวัสดีครับ เดือนมิถุนายนนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวจากเอกสารข้อเขียนต่างๆนะครับ เกี่ยวกับแสงดาวศรัทธามั่น
ค่ะ หรือครูศักดิ์ ไชยดวงสิงห์
ใช่ครับ ผู้ได้รับฉายาครูขบถล้านนาอิสระ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนครบรอบการจากไปของท่านในปี 2561 ด้วยครับ
ค่ะ ก็คือเราจะมาลองสกัดแก่นความคิด แล้วก็ตามรอยเส้นทางของท่านดูนะคะ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นครูประชาบาล ครูในโรงเรียนต่างจังหวัดยุคนั้นนะคะ ไปสู่การเป็นนักคิด นักเขียน
อืม
แล้วก็ผู้ร่วมเคลื่อนไหวทางสังคมคนสำคัญคนหนึ่งเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของท่านก็คือการเป็นครูประชาบาลที่โรงเรียนบ้านยังเปา หางดงเชียงใหม่
ค่ะ ปี 2511
ใช่ครับ ปี 2511 แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ท่านก็ตัดสินใจครั้งใหญ่เลย
ค่ะ นั่นก็คือปี 2514 สินะคะ ท่านลาออกจากราชการเลยเพื่อไปเรียนต่อปริญญาตรี
ที่คณะศึกษาศาสตร์มช.
ใช่ค่ะที่มช.ซึ่งจุดนี้เองค่ะที่ดูเหมือนจะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญมากๆ การได้เข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เหมือนมันเปิดโลกทัศน์ท่านไปเลยค่ะ
อืม แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้มช.มันเป็นจุดเปลี่ยนได้ขนาดนั้นครับ
อืม มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ คืออิทธิพลจากครูบาอาจารย์ที่นั่น ที่ท่านยกย่องมากๆว่าเป็นครูอย่างแท้จริง
ครับครับ มีใครบ้างครับพอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่น ครูนิธิเอียวศรีวงศ์ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
อ๋อครับ นักประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ หรือครูองุ่นมาลิกที่เชี่ยวชาญด้านปรัชญา สังคมศาสตร์ แล้วก็ครูเทพศิริสุขโสภา ศิลปินนักเขียน
อืม
นอกจากนี้อีกปัจจัยสำคัญเลยก็คือ การเข้าถึงห้องสมุดค่ะ
การอ่านหนังสือ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะที่คณะมนุษยศาสตร์ ท่านเล่าว่าได้อ่านหนังสือหลากหลายแนวมากๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ทั้งปรัชญา การเมือง สังคม วรรณกรรม เหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟทางปัญญาครั้งใหญ่เลยค่ะ
ฟังดูเป็นช่วงเวลาที่แบบเข้มข้นมากนะครับ แล้วไอ้ความเป็นขบถที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันเริ่มก่อตัวช่วงนี้ด้วยไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านเองก็บันทึกไว้อย่างหลังนะคะว่า ความคิดขบถหรือการตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ย มันเริ่มก่อตัวในใจช่วงนี้แหละ
ครับ
ประกอบกับบรรยากาศในมช.ตอนนั้นด้วยช่วงปี
ครับ
2514 ถึง 2516 มันเป็นยุคที่ความคิดเรื่องประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพกำลังแบบตื่นตัวมาก
อ๋อ ครับครับ ยุคแสวงหา
ๆ ใช่ค่ะ มีนักกิจกรรมนักคิดนักเขียนเก่งๆ เยอะมากในมหาวิทยาลัยตอนนั้น อย่างนิสิตจิระโสพล ธงชัยสุรการ สถาพรศรีสัจจังและอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันก็หล่อหลอมมุมมองท่านด้วย
แต่เหมือนในเอกสารก็จะมีมุมที่น่าสนใจอยู่นะครับ คือแม้ท่านจะซึมซับบรรยากาศอยากมีส่วนร่วม แต่ก็เหมือนมีความรู้สึกขัดแย้งบางอย่างในใจ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือท่านเล่าว่า อยากทำความรู้จัก อยากเข้าไปคุย ไปร่วมวงสนทนากับนักเขียนนักกิจกรรมเหล่านั้นนะคะ
ครับ
แต่ก็มีความรู้สึกแบบว่า เขิน ไม่คุ้น ไม่กล้าเข้าไปทักทาย
อ๋อ
ซ้อนในตัวตนเหมือนกันนะคะ ระหว่างความคิดที่อยากเปลี่ยนแปลงกับบุคลิกส่วนตัว
แล้วความรู้สึกนี้มันคลี่คลายไปทางไหนครับ จนนำไปสู่การลงมือทำหรือการเคลื่อนไหวที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ก็คือประสบการณ์และการตกผลึกทางความคิดในช่วง 2-3 ปีที่มช.นี่แหละค่ะ มันสำคัญมาก มันเหมือนผลักดันให้ท่านก้าวข้ามความรู้สึกส่วนตัวตรงนั้นไป
ครับ
แล้วก็หันไปจับมือกับเพื่อนครูคนอื่น ๆ ที่มีอุดมการณ์คล้าย ๆ กัน จนเกิดเป็นการก่อตั้งกลุ่มครูประชาบาลเพื่อประชาชน
หรือที่เรียกสั้นๆว่ากลุ่มครูปป
ใช่ค่ะ กลุ่มครูปปในช่วงประมาณปี 2516
การตั้งกลุ่มครูปปนี่ถือเป็นก้าวสำคัญมากๆเลยนะครับ มันมีความหมายยังไงในตอนนั้นครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะว่านี่เป็นการรวมตัวของครูระดับล่างเลยนะ ครูประชาบาล ครูมัธยม เพื่อสร้างองค์กรอิสระของตัวเองขึ้นมา คือไม่ได้สังกัดหน่วยงานรัฐ
อือหือเป็นองค์กรอิสระ
ใช่ค่ะ มีเป้าหมายชัดเจน คือต้องการสร้างความตระหนักรู้ในหมู่ครูด้วยกันเอง ถึงบทบาทต่อสังคม แล้วก็ต้องการสนับสนุนขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยของภาคประชาชนในภาพรวมด้วย
ครับ
ซึ่งมันก็สะท้อนชัดเจนเลยว่าท่านกับเพื่อนครูเนี่ยได้รับอิทธิพลทางความคิดทางการเมืองมาเต็มที่แล้วจากช่วงที่เรียนมช.
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมเส้นทางของแสงดาวศรัทธามั่น จากข้อมูลที่เราคุยกันได้ว่า เป็นการเดินทางของครูคนหนึ่งเลยนะครับ ที่เริ่มต้นจากการแสวงหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ก้าวเข้าสู่โลกทางปัญญาที่มช.
ค่ะ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ
ใช่ครับ ทำให้เกิดการตกผลึกทางความคิด เรื่องสังคม การเมือง จนกระทั่งนำไปสู่การลงมือปฏิบัติจริง
ค่ะ ร่วมก่อตั้งองค์กรเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง
ครับผม
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องราวจากเอกสารเหล่านี้นอกจากจะบันทึกชีวิต และการเปลี่ยนแปลงของครูศักดิ์แล้วนะคะ มันยังเป็นเหมือนกระจกสะท้อนภาพสังคม การเมือง แล้วก็บรรยากาศการตื่นตัวทางปัญญาของยุคสมัยนั้นได้ดีมากๆเลย
อืม
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ที่น่าจะชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะ
ครับคำถามที่ว่า การเปลี่ยนแปลงภายในของคนคนหนึ่งเนี่ยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการศึกษา หรือสภาพแวดล้อมทางสังคม
ค่ะ แล้วก็ความกล้าที่จะท้าทายความคิดเดิมๆด้วย
ใช่ครับ ความกล้าตรงนั้นมันจะสามารถขยายผลไปสู่การตั้งคำถามในวงที่กว้างขึ้นได้ไหม
หรือไปขับเคลื่อนให้เกิดการลงมือทำเพื่อส่วนรวมในมิติอื่น ๆ
ได้อย่างไรบ้าง ก็นับเป็นประเด็นที่น่าสนใจ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ